ครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมชุติพงศ์พิภพภิญโญครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาชนจังหวัดระยองครับวันนี้มาพร้อมกับสสจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะครับพรรคประชาชน ประเด็นแถลงข่าวนะครับจะเป็นประเด็นกรณีเรื่อง โผรายชื่อครม.ที่มีรัฐมนตรีท่านหนึ่ง มีพฤติการต้องสงสัยว่ามีการทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ในอดีตเหตุใดจึงมีการเสนอชื่อ ขึ้นเป็นรัฐมนตรี ในโผครม.ของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วง เดือน มีการวินิจฉัยลงมาเป็นเอกสาร ชี้มูลความผิดโดยปปช.ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ โดยหนังสือจากปปช.ส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วว่ามีการชี้มูลความผิด จริง มีการลงเลขรับเรียบร้อย พร้อมรายงานไต่สวนเอกสารประกอบนะครับ โดยกรณีนี้เป็นกรณีการทุจริตต่อหน้าที่ โดยหลังการไต่สวนชี้มูลความผิดไปเรียบร้อยแล้วมีการส่งข้อมูลไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว หนังสือฉบับนี้นะครับผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ ส่วนที่เป็นชื่อบุคคลต่างๆนะครับจะมีเอกสารอยู่ทั้งหมดสามชุด ที่อยู่ในมือของผมตอนนี้นะครับ เอกสารนี้ระบุว่าผมขออนุญาตอ่านตัวเอกสารให้ฟังนะครับ มี ตัวเอกสารระบุว่าผู้ที่ถูกปปชชี้มูลนั้นมีพฤติการ ทุจริตเบิกจ่ายเงินงบประมาณโครงการ และ มีการจ่ายเงินทั้งที่ยังไม่แล้วเสร็จ มีความประพฤติทำให้เสื่อมเสียแก่ศักดิ์ศรีและตำแหน่ง และมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ผมขออนุญาตยังไม่เปิดเผยในวันนี้นะครับว่าบุคคลดังกล่าวเป็นผู้ใดแต่ผมยืนยันได้ว่า บุคคลท่านนี้ เป็นหนึ่งในชื่อของโผครม.ที่นำขึ้นทูลเกล้าไป และทางนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลบอกว่า ไม่มีปัญหาอะไร ผมจึงต้องขอตั้งคำถามดังๆไปยัง ท่านอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี จากฝ่ายค้านพรรคประชาชนนะครับ ว่าท่านได้ตรวจสอบดีแล้วหรือยัง กับรายชื่อของบุคคลที่ได้มีการเสนอชื่ออย่างชัดเจน เพราะว่าเคสนี้เป็นเคสที่มีการชี้มูลไปแล้วโดยปปช.เหตุใดจึงยังมีการแต่งตั้งบุคคล ท่านนี้ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีในครม.ชุดนี้ รวมถึงขอตั้งคำถามไปยังปปช.ว่าเมื่อมีการส่งเอกสารนี้ เรื่องการชี้มูลโดยปปช.ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเหตุใดจึงยังไม่มีการหรือมีการดำเนินการเพื่อดำเนินการทางคดี หรือมีการดำเนินการแล้วแต่ติดอยู่ที่ขั้นตอนใดในกระบวนการยุติธรรม เพื่อให้เป็นที่กระจ่างต่อสังคม รวมถึงขอตั้งคำถามไปยัง บุคลากรท่านนี้และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งผมสามารถยืนยันได้ว่าบุคคลท่านดังกล่าวเป็นบุคคลที่มาจากกลุ่มโควต้า เหตุใดคนจากกลุ่มโควต้าและผู้ที่นำชื่อในโควต้าเสนอขึ้นไป จึงได้มีการเสนอชื่อบุคคลซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการตั้งครม.ชุดนี้ของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ผมคงให้ดูได้ ในส่วนที่มีการถมดำไว้แต่ผมก็ขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเอกสารเหล่านี้ ที่อยู่ในมือของผมถ้าหากทางนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ไม่มีการปรับปรุงหรือตรวจสอบให้ชัดเจนและยืนยันจะตั้งครม.ชุดนี้ขึ้นมาให้ได้ ก็ต้องตอบคำถามกับทางสังคมให้ดีว่าเหตุใดจึงตั้งชื่อบุคตั้งบุคคลที่มีพฤติการในการถูกปปชชี้มูลว่ามีพฤติการทุจริตและลงมติเอกฉันท์ไปแล้วในการดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี เบื้องต้นผมทำหน้าที่ฝ่ายค้านครั้งนี้ ในการทำหน้าที่ตรวจสอบ รัฐบาล ของนายกอนุทินชาญวีรกูล เป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นและทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา ไม่มีอ้อมค้อมแต่หากไม่มีการปรับโผครม.ครั้งนี้และ ยืนยันจะใช้ครม.ชุดนี้ต่อไปข้อมูลชุดนี้ทั้งหมดจะถูกเปิดเผย ในวันที่มีการ ในวันที่มีการอภิปราย ก็เบื้องต้นผมคิดว่าวันนี้ให้ข้อมูลทุกท่านได้ประมาณเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวเอกสารเนี่ยก็จะให้ให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้ดูเบื้องต้นได้แล้วก็จะเปิดโอกาสให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้ ซักถามข้อมูล เกี่ยวกับการแถลงข่าวครั้งนี้เชิญได้เลย